สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมาอยู่ใน Relms of Valor เหมือนเดิมนะครับหรือ ROV นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดธรรมดาเหมือนเดิมเนื่องจากคนไม่ครบก็เลยต้องเล่นโหมดธรรมดานะครับไม่ได้เล่นจัดอันดับนะครับผม เอาเป็นว่าเราไม่ต้องพูดมากนะครับผมทำการกดเริ่มเลยนะครับ จัดไปเลยครับ
โอ้โหโคตรไว
ผมจะลองเล่นตัวที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ละ part ผมพยายามจะเล่นที่แบบว่าตัวที่แบบว่าแตกต่างกันอะถ้าเล่นตัวซ้ำเกินอย่างคุณดูจะเบื่อนะครับแต่ถ้าอยากเห็นความโหดนะครับก็เล่นตัวซ้ำได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ โอเค ครั้งที่แล้วผมเล่นไอไวกิ้งใช่ไหม ดูครั้งนี้ก่อนว่าจะเล่นตัวอะไรดี
ไอ้ควายเหรอ
ไอ้ควาย
กู
จะเล่นไอ้ควายเหรอ
ไม่เล่น กูไม่เล่นควายครับ
มือควาย
นี่ <laughs> มึงด่ากูใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
เออฮา
กูไม่ มีตัวให้เลือกแล้วว่ะ
มา
เฮ้ยกูเอาตัวนี้ก็ได้ ได้ละ <laughs> อาจจะซ้ำนะครับแต่ว่ามันไม่มีตัวให้ผมเล่นแล้วนะฮะ
ก็น่าจะดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้ผมเซียนดูจากยศก็รู้เลยครับผมเป็นไงล่ะแต่ยังไม่เซียนมากเท่าไหร่เลย
ดูโล่ด้วย
เอ้ย วานเฮลซิงผมก็เซียน
ไหน
เห็นโล่ไหม
โล่โคตรกากเลย
เป็นไง
แคลรี่ชั้นกลาง
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเชี่ยฝั่งมันไอสัตว์มึงดูดิ3ตัวแรก
เออ
โล่อย่าไปกลัวสิครับ
ปันว่า
เราอย่าไปกลัวนะ
มันก็แค่โล่มันก็แค่โล่มันไม่ใช่ฝีมือฝีมือ
มันแค่เป็นโล่ฝีมือ <laughs> ฝีมือ
ไม่ใช่ฝีมือฮะ
เห็นสามตัวแรกแล้วเห็นโดยเฉพาะไอพิษนี่อยากฆ่ามันก่อนเลย
ฝีมือ
สีมัว
พวกมึงนี่ก็เล่นกันจังนะ
สีมัว
ปานไปพี่เหมือนเดิม
เออ
ไปครับระหว่างตัวนักยิงไม่ใช่นักยิงดิ
นักปลาดาวกระจายนักปลาดาวกระจาย
ปลาดาวกระจายนะครับผม
นักป่าดาวกระจาย
แต่มันก็มีปืนอยู่ข้างหลังนะ
ลดเสียงกันนะ
บ้าเลยนักป่าดาวกระจาย
มันมีดาวกระจาย นี่แน่
นี่กูปลาห
ดาวกระจายล่องหนไม่รู้จักกับปลาไปในระยะหนึ่งแล้วดาวกระจายจะหายไป
ัวใจ โอ้ นี่เป็น
เชี่ยว ดาวกระจายเปลี่ยนสี
เฮ้ยด้านล่างครับมันไม่มีใครเป็นล่างเลยเหรอครับ
ผมไม่รู้ฮะ
เอ้ย support มันต้องไป ช่วยล่าง support ไปกลางได้จังได
support มันต้องช่วยเพื่อน
ใช่
ไปคนเดียวมันจะเรียก support เหรอ
ใช่
ใช่ครับผม เขาเรียกว่าซับตัวเองหรือเปล่า
ซับให้ตัวเองนะ
ขอกำลังเสริมนั่นไง เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มีใครตกใจอะไรเลย
ขอเวลาแป๊บ มาเริ่มมาต่อนะฮะ ตั้งใจเล่นหน่อยปันโอ้ยเหี้ยประตูมาเริ่มเลย ผมเป็นคน
นี่คนหรือเป็ด
เวลาผมเล่น MOBA เกม MOBA ผมจะเป็นคนที่แบบกลัวที่แบบว่ากลัวตัวใหญ่ๆครับตัวละครที่มันใหญ่ๆไม่รู้ทำไมมันน่ากลัวไงไม่รู้
เออ
มันดูแบบว่าโอ้โหแบบบิ๊กแล้วน่ากลัวแต่เวลาเราเกิดนี่เราไม่กลัวเลยฮะ เฮ้ยไม่ต้องเก็บปันพี่เพิ่มเลยให้ละ
จ้าจ้าจ้า
ตันมาหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้ skill ตันมันก็มีกูยังไม่เห็นมึงตันเลย
ตันไปแล้ว
เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย
ตอนที่วัวมันพุ่งมา
ยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวไอ้แมลงวีนะเพราะว่า มันตีเราแรงมากนะครับผมตัวนี้
ครับ
ยิ่งเวลาเกิดเนี่ยแม่งโคตรแรงแต่ว่าข้อเสียของตัวนั้นคือเปราะนะฮะคือแบบว่าไปคนเดียวไม่ได้แน่นอน หรืออาจจะไปได้นะฮะสำหรับคนที่เล่นเก่งๆหน่อย
เล่นเก่งนะครับ
เฮ้ยปอนเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมาอย่างนี้ก็ดับอนาถเด้
เร็ว เร็ว
เออ
โอ้ เวท
สุดยอด
สุดยอดพระเจ้ายอดมันจอดมากไปครับ
รู้ครับไม่ต้องชมไม่ต้องชม
เฮ้ยนี่ อุ้ยมึงจะเด้งแรงหนานะพ่อเป็นนักเด้งเหรอไอ้สัส
พ่อเป็นเจ้าของสไลเดอร์
ครับ
ครับ
ผมขอไปเอาบักเลือดกันนะฮะ เดี๋ยวโดนแมลงหวี่ตอดนะฮะ เดี๋ยวตาย
พอดีแสงมันสว่างเอ๊ะทำไมแมลงเม่า
อะไรนะ
อะไรนะ ไม่ชัดแมลงเม่ามีด้วยเหรอมีแสงด้วยเหรอ
เอ้ยมันชอบแสงไง
เออเฮ้ยปันไปไหนล่ะ
ไปเพิ่มเลือดอยู่
ปัน โดน ผมเลยก่อนเดี๋ยวเรามาตั้งหลักก่อนกลับมาตั้งหลักกลับมาตั้งหลักเขาไม่ได้เรียกว่าหนีเขากลับมาเขาเรียกว่ากลับมาตั้งหลัก
กดเฮียพวกมึงเนี่ย
ก็นึกว่า แล้วทำไมคลิปแม่งตามไม่ถอยเลยวะ
ตามไม่ถอยนี่คือ
เฮ้ยพี่เห็นมันไปทางขวาเอามาแล้ว
ตามเรื่อยๆไง เฮ้ยเอ็ง โดน
เออเออ
โอ้ย
ปัน
กำลังจะตาย
เออไปก่อนไปก่อน
กลับบ้านละ
มึงต้องคิดได้อย่างนี้อยู่แล้ว
ลาก่อน
รอก่อนเพื่อนแล้วเจอใหม่นะ
ละก่อน
เดี๋ยวรีบมาเฮียก่อนที่กูจะตาย อยู่คนเดียวบ่ได้ กระตุกมาก
อยู่คนเดียวบ่ได้
<laughs> โอ้ย มันใส่กูแล้วมันใส่กูแล้วมันเอากูแล้วโอ้ยโอ้ยเฮียกูเจ็บเลยสัตว์
ครึ่งหลอด เกือบครึ่งหลอด
แม่งเอ้ย
กำลังเดินไปไม่ต้องห่วง
กำลังเดินไปเลยแล้วปั้นเนี่ยไอตัวนี้ไอเหี้ยมแรงวีเนี่ยสัตว์
ไม่ยิงไม่โดน
เย้
เฮ้ยใครมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูบูมาไม่บอก
เฮ้ยเขาเรียกว่ามาเงียบๆ
เออมาอย่างเงียบ
คือมันตามบวกไม่ทันไง
มาแบบนินจารู้จักไหม
แล้วก็ไป ดังสายลม
แล้วก็หนีดังนินจา
หนีดังนินจา
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว มันเอากูแล้ว
มาสนับสนุนเฉยๆเมื่อกี้
มาเป็นสปอนเซอร์นะฮะ
เลย
ใช่
<laughs> มาสนับสนุน เฮ้ย
ยา
โอโม โต
โฮโม
โตโมโตโมอ่ะ
กูเล่นตัวอะไร
มา หายไปอย่างนินจาจริงๆกูมาเล่นลูบู
โอโม ลูบู
เอี้ย
ลูสัก
มาอย่างนินจาดีดังนินจาแล้วก็หายอย่างนินจานะ
แล้วก็ไปหวันเลย
ไปแบบไม่มีใครรู้มันตายไปได้ยังไงวะ อุ๊ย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 เอาบอมันทำได้แค่นี้ เออ
เอาแล้วได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่ง
กรีดเหมือนตุ๊ดชิบหายเลยเฮียปัน
ไม่ใช่คำว่ากินให้อารมณ์ขันออกเลยไง
เออ มาดิแมลงวี มาเน่ สัตว์
คนอื่นเขากรีดยังดูดีกว่าปัน
แล้วไปแบบว่าโอ้ช่วยกูด้วย
<laughs> มาเร็วอะ มาเน่
ยังไม่เกิดก็จะให้เดินไปละ
เอาแล้วใครเดินมาหากูเอาเฮียเมื่อกี้กูตาฝาดว่าเห็นมันมีคนเดินมา เฮ้ยตาฝาดเหรอวะ มา
กล้ามือ
นี่จะจัดการเฮียนี่ว่ะมันแบบว่ามันกุนตีนอ่ะ
เออ
คือแบบว่ามันล่อตาล่อใจอ่ะ
รอตารอใจก็มานะ
อืม
โอ้ยมาแล้วปอนระวังโดน
เออเออ
ว่าทำเงาเอาที่นี่ดีกว่า
เออโอ้โหแม่งมา
เอานี่เอานี่
อุ้ย
พยายามอย่าโดนเฮียมันเด้งมันทำให้เราเสียแบบว่า
ใช่สมดุลสมดุล
เสียสติเสียสติ
ใช่
โอ้โหแม่งไม่โดนอ๋อเจ็บ
ดูแม่งเข้ามาตอนนี้แม่งโดนกูแน่สัตว์
เออ
ตายปะวะไม่ตาย
เฮ้ย
โอ้โหไม่ตายว่ะ
ตรงกลางตายเฉย
เรื่องมันเหลือนิดเดียวเองนั่นนะเมื่อกี้
บุกบุกบุก บุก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  บุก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 
ปั้นเออนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมากแจมแจมแจมว้าว
บุกบุก จำว้าวครับจำว้าว
แจมว้าวเดี๋ยวหน้าล้าวหรอไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
อันนั้นมันติดวาว
เฮ้ยชาแบกไม่มีใครอยู่
กูจามไปช็อตเมื่อกี้กูแทบเป็นหวัดเลยนะฮะ
อืมนะฮะ
คืออะไรวะ ทำไมจานต้องเป็นหวัด
ที่มุกไหล
เฮ้ยวิทเอ้ยไม่ใช่ พิษ
วิท
วีดวีด
<laughs> วิทกูงงเลยอะไรวิท
ใช้คำว่าพูดผิดบอกครับ
โอ้ยมาเยอะปันมันมาเยอะเราถอยกันดีกว่า
เฮ้ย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 
ว้าวเหี้ย
ลาก่อน
ว้าวสุดยอดไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอสัตว์ไอเหี้ยปันไอเหี้ยปัน โอ้ยเหี้ยฆ่าได้ด้วยสัตว์แต่กูตายแต่กูตายแต่กู
เฮ้ยเอาบอลเดี๋ยวมันไปช่วย
โอ้โอ้โมพระเจ้าจอร์จ
<laughs>
แม่งเอ้ยแต่กูฆ่าได้ว่ะโคตรเซียนเลยช็อตเมื่อกี้ทุกคนกลับไป replay ดูมันครับดูนะครับผมเลือดแม่งเหลือเยอะผมแต่ว่าเลือดผมเหลือนิดเดียวแล้วผมก็กลับไปตันแล้วก็ใส่ skill แรกตายครับ
ครับ
เป็นไง
เออ
เป็นไงก็เป็นอย่างนั้น
แต่ด้านบนนี่ก็วิกฤตนิดนึงนะครับเอ้ยไม่วิกฤตแล้วดูป้อมนี่ <laughs> ดันไปถึงนู่นแล้ว
ถ้ามึงจะลึกขนาดนี้
แต่ว่าต้องไปช่วยบนหน่อยครับเพราะว่าบนมันก็ต้องการที่จะเอาคืนนะครับ
ครับ เออ
ตายเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
โดนลุมครับโดนลุม
เขาได้ทำอะไรยัง
โอ้โม
เขาได้ทำอะไรเพื่อสังคมหรือยัง
ได้ทำแล้ว ได้แล้ว
ทำอะไรตายเพื่อสังคมอะ
ได้แล้ว
อย่าเข้ามาหากูกูบอกว่าอย่าเข้ามาหากู
กว่ามันจะเบ่งได้นี่โคตรนาน
เอ้ยขอกำลังสนับสนุนหน่อยขอสปอนเซอร์หน่อยเร็ว
ขอสปอนเซอร์ ซื้อเอาดิ
เออมาคนละ10 บาทเองเฮ้ยเดี๋ยวนี้กี่บาทเราไม่ได้ซื้อนาน
ไม่รู้
10 บาทหรือมั้ง
ไม่แน่ใจ
น่า10 บาท
เออ10 บาทแหละ
ราคาบ่มีเปลี่ยนแปลง
<laughs> คล้ายๆเรตซอยนั่นแหละ เออเออ
ข้างบนนี่เป็นไงบ้างวะเนี่ย
โอ้โหเอาพอถอยถอย ulti มันก่อนถอย ulti มันก่อน
โอ้ยเฮียมอง
ป้อมแตกเลย
มันแหลกด้วยเมื่อกี้
ulti มันกี่วิวะบอ
หลายวิ
ไม่โดนเลย
โอ้หลายวิด้วย
แม่งเลือดแม่งเพิ่มไอ้สัส
ถอยถอยเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน
เฮ้ย
ปอเพิ่มเลือด
ผมเลือดอะไรกูไม่มีเลือด
ไม่ดีเหรอ
มึงจะเดินวนตัวกูทำไมวะ กูให้มึงตั้งแต่ก่อนไอ้นี่แหละ
ไม่ใช่ไปถึงให้อปอเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดตัวเองอะ
มึงจะวิ่งวนกูทำไมกูถามหน่อย บอกเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดมันวิ่งวนกู แค่นี้ก็สื่อแล้วมึงจะเอาอะไร
ตัวผิดใช่ไหม
เออมึงผิด
เออ บอกเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดแล้วมันวิ่งวนตัวกูเหมือนว่าจะเอาเลือดจากกูอะ
เออเอาเลือดจากอปอก็ได้
อะไรของพวกมึง
เห็นไหมครับยอมรับความจริงแล้วครับคนแบบนี้ฮะ เอออย่าเพิ่งบุกเดียวไอ้ปานอย่าโดนหรอก
เออ
ถ้าโดนนะ
เออ
ถ้าโดนมันก็ตายไง
เออ
โอ้ยเฮียกูตันมันไม่ได้ว่ะ แม่งเลยช็อตเมื่อกี้ช็อตนี้กูตายว่ะ
อปอยังอยู่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ใส่ ulti เฮียใส่
เห็นไหม
creep เฉย
แม่งยังฆ่าได้
<laughs>
ตอนแรกกูจะใส่ไอ้เฮียแมนโนทอร์แต่ว่า
เลยเฮีย
คือแบบว่าแม่งตายก่อนไงแม่งโดน
ไม่แล้วต่อ
skill แรกกูตายเฉยคิดว่ามันไม่ตายนะไม่คิดว่า skill แรกมันจะแรงขนาดนี้
อืม เฮ้ยทางนี้ได้ไล่ได้นานเลยเว้ย รู้สึกเห็นแล้วสงสาร
อะไรเหรออะไรสงสารเลย
กำลังก็ตกหนักเช่นกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไวกิ้งไปไวกิ้งไวกิ้ง
ไวกิ้งไวกิ้งไอสัตว์ไวกิ้ง
Berserker ขึ้นไปครับ
Berserker ก็มานะฮะ
ทำไมเบอร์เซอร์เกอร์ไม่มีโกรธเลยวะ
เพื่อนโดนไล่อยู่เพื่อนโดนไล่อยู่เราควรจะไปช่วยเพื่อน
ไปแล้ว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 เออ
เดี๋ยวมา
เออไปแล้วไปแล้ว
บน
เบอร์เซอร์เกอร์เบอร์เซอร์เกอร์
ตันแล้วตันแล้ว
ไอ้ไอ้
โอ้ณจุดนี้มันแหลกมาก
อ้าเดือดเดือดเอาอย่าฆ่าได้ก่อนวะ
เฮ้ยไมโนทอร์ว่าไงครับ
ไม่โดนท้อไม่โดนท้อ
ไม่โดนท้อไม่โดนท้อไม่โดนท้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระทุ้งพื้นพื้นซ้ายตายห่าครับผมเรียบร้อย
ไม่โดนท้อ ไม
โอ้
่
โอ้ โอ้เหนื่อย
เรียกหาไม้
ผมนี่กั้นหายใจเล่นเลย
เรียกหาไม้ทำไม
ช็อตเมื่อกี้ผมเล่นผมนี่กั้นหายใจเล่นเลยนะ
ไม่โดนท้อก็ไม่โดนท้อ
ไอ้จัดการบนเลยครับ
ขอยาวๆเลยนะ
จับ
แมตช์นี้10 นาทีแล้วนะครับ
ไม่ค่อยต่างจากแมตช์ที่แล้ว
ต่างเยอะนะ
เฮ้ยแมตช์ที่แล้วแม่ง10 นาที
เฮ้ยตรงกลางกันดีกว่าตรงกลางนี้ได้ละ
เฮ้ยตรงข้างบนก็ได้เหมือนกัน เฮ้ย เฮลมี
ฮัลโหล
เฮลมี
โอ้ฉันตายเรียบร้อยอ่ะ
ฮะกินข้าวจนตาย
โอ้ยเยอะอันติเริ่มแรงแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปช่วยกัน
อันเตะเริ่มแรงแล้วเหรอ
เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วรู้ว่ามันตัวเปาะไม่รู้น่าจะเปาะแหละ
จัดไป
Legendary นะฮะไอ้กรุ๊ปสัตว์แดกมากๆให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดเฮ้ย
โอ้
ไมโนทอร์อย่าเพิ่งเล่นกู ดูนะนูเตะ เอามาเฮียมานาหมด
เฮ้ยเอาดิ
โอ้ยแม่งพิษ
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ พิษแม่ง
ว้าเสียดายเสียดาย
เสียดาย
มานาหมด เดี๋ยวเราไปเพิ่มมานาที่บ้านเกิดกันนะฮะ
เดี๋ยวช่วยส่งเคราะห์
ตัวเคาะนี่คือ
ทำให้กลับไปเร็วขึ้นไง
ดันเพื่อนไปหรือไง
ตรงกลางตรงกลางเร็วรู้ป่ะรู้ป่ะ
ลูกป่า
ลุกป่ะ
รู้ป่ะอาฮะเร็วเร็ว
เออ
ลุกป่ะหรือรับดี
เออ อุ้ยอุ้ยพิษเจ็บ
โอ้โหกระโดดผิดทาง
เฮีย
ต้องรอพิษหายก่อน
โอ้ยโอ้โหโคตรพระเจ้าแหลกเลยสัตว์ ไม่เคยเห็นอะไรแหลกขนาดนี้มาก่อน
โอ้โห legendary ฮะโอ้โหมึงยังไม่กลับอีกเหรอไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันไม่ได้แล้วมันหยุดไม่อยู่แล้ว
ตัน
มันหยุดไม่อยู่แล้ว
Legendary Legendary
เจนรี่
ไม่มันได้คนเดียวเลยวะ
เรียกว่า skill last shot
เอ้ยยอมรับสิแล้วว่าลัด
คล้ายๆยูเดล่าในนี่แหละ
โอ้เขาคอนเลยฮะจังหวะนี้
ไหนดูไหนวะคอน
เขาคอนแล้วฮะ
ป๊อปคอนเหรอครับ
น้ำมันขนม
เรียบร้อย
ชนะ
ไม่ใช่น้ำมันข้าวโพด
ชนะด้วยกับความแหลกเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แม่งเลยกูเซ็งกับความแหลกที่โทรศัพท์จะกักไปไหน
เย้
Yes ปอซ่า VIP นะครับผม
เออ
มา Legend 13 ครั้ง
ไง
โอเคครับก็ สำหรับ part นี้นะ ก็ต้องขอตัวลาแค่นี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง SUNFESOVERLOAD ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปเลยครับโอ้โหอิ่มเอมที่ชนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ